ผมบอกแล้วไงว่าผมจะดูแลคุณ ผมบอกให้พอ คุณนับไปก็ไม่มีประโยชน์อะ
มีดิ
왜
ก็คุณบอกเองอะถ้าเกิดเรานับดาวครบพันดวงเมื่อไหร่อะ
너
เราจะ
는지
กอง นี่ครับผม
애를 쓰는 날
คุณครูอาสาคนใหม่ครับ ที่มาแทนคุณครูทอฝันครับ นี่คือหัวหน้าของ
너 하나에 이토록 아플 수 있 음
ไม่เป็นไรผมทำเองได้
놀 라곤 해.
ไม่ได้ เพราะผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
고단했던 하루 나는 꿈을 꿔도 아파. 너였다면 어떨 것 같아.
บอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
이런 미친 날들이 네 하루가 되면 말야. 너도 나만큼 혼자 부서져 본다면 알 게 될까?
ผม เข้าบ้านก่อนนะ
가슴이 터질 듯 널 가득 채운 통증과 얼마나 너를 원하고 있는지. 내가 너라면 그냥 널 사랑할 텐데. 너였다
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวง
면 어 떨 것 같
ก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย
아.
คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝัน
이런 미 친 날 들이 네 하루가 되면 말야.
เป็นจริงแล้ว
내가 너라면 그냥 널 사랑할 텐데.